นี่เรามาศึกษาพระสมเด็จ ลักษณะเนื้อพิมพ์ทรงความเก่านะครับที่เป็นธรรมชาติดูรวมๆนะ ลักษณะเนื้อมีหลายแบบหลายยุค ให้สังเกตดูพระที่ทันยุคจะมีลักษณะ ความเก่า ที่ทำเลียนแบบได้ยากนะครับ แล้วดูองค์แรกกันเลยครับ ลักษณะเนื้อยุคแรกๆก็จะเป็นประมาณนี้นี่พิมพ์เจดีย์ พระจะไม่ค่อยมีน้ำมันตั้งอิ้ว เนื้อแกร่งเบา มีการแตกลานการผุกร่อน เป็นธรรมชาติ มีรูพุน นะครับ ถ้าขยาย 1,600 เท่าก็จะเห็นแคลไซต์ชัดเจนครับอันนี้ องค์ที่สองก็จะเป็นพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์เกศโบตูม แต่มีฐานแซมนะครับ อันนี้จะมีน้ำมันตังอิ๋ว เห็นความเก่าชัดเจนนะ มีฐานแซมสองเส้น แต่เป็นเกศโบตูม ลักษณะพระเนื้อหนึกนุ่มมีน้ำมันตังอิ้ว ความเก่าชัดเจนฮะดูที่ขอบข้าง จะมีการแตกรอยยุบรอยย่น หลังนี่ก็จะเห็นชัดเลยฮะรอยเหี่ยวหด หลังจะไม่เรียบนะพระยุคแรกๆ คือพระอย่างนี้เก่าทันยุคแน่นอน มวลสารก็จะมีตามตำราถ้าขยาย 1,600 เท่าก็จะเห็นผงทองเห็น เม็ดเขียวเม็ดฟ้าเม็ดเหลืองอะไรเงี้ยมวลสารมีครบ น้ำมันตังยุคเก่า ชัดเจนครับ อันนี้พิมพ์พระประธาน อันนี้ก็จะแตกลายงาซุ้มม้วนหดอะไรแล้วแต่เนื้อนะฮะ ลักษณะการยุบย่นการแตกลาน ที่ทำเลียนแบบไม่ได้เลยฮะ พระยุคแรกขอบจะไม่เรียบนะครับสังเกตดูจะมีรอยตัดที่ไม่เรียบ นี่ลักษณะพระที่ทันขอบจะเห็นชัดนะฮะไม่เรียบแน่นอนรอยยุบรอยย่นรอยแตก หลังนี่ก็จะไม่เรียบมีการแตกลานมีรากผักชี นะครับมีการงอกของผิวถ้าขยาย 1,600 เท่าก็จะเห็นชัดเจน อันนี้พระ แท้ตาเปล่าก็ว่าได้ดูง่าย พระถ้าทัน สำคัญคือหาดูยาก อันนี้พิมพ์ฐานแซมอกวี ลักษณะเนื้อ อย่างนี้ยุคแรกๆนี่จะมีน้ำมันตังอิ้วเนื้อแกร่ง เนื้อค่อนข้างไปทางแกร่งแต่เบา จะมีการแตกลานชัดเจน สีเหลืองออกเรื่อยๆไม่เหลืองไม่ได้ชัดนะฮะน้ำมันตังอิ้วยุคเก่า150 ปี จะเห็นการแตกลานขอบไม่เรียบ หลังก็จะมีรูพุนนะถ้าขยาย1,600 เท่าก็จะเห็นมวลสาร และแต่องค์นะส่วนใหญ่ก็จะมีผงพระกำแพง ผงทองเม็ดเหลืองเม็ดฟ้าเม็ดเขียว แต่ผิวเนี่ยจะงอกเห็นงอกชัดเจนมีแคลไซต์นะฮะ อันนี้ ก็จะเห็นด้านข้างรอยแตกรอยยุบรอยย่นขอบจะไม่เรียบ การแตกลานที่เป็นธรรมชาติความเก่าที่เป็นธรรมชาติจะเห็นได้ อันนี้เนื้อออกเหลืองๆแกร่ง แกร่งนะพิมพ์พระประธาน เหลืองขาวนะเนื้อออกเหลืองขาวมีน้ำมันตังอิ้ว มีการแตกลานเห็นชัดแตกลานธรรมชาติ จะไม่มีรอยไหม้ เป็นเหมือนไหม้พระอบมานะฮะ อันนี้ขยายดูก็จะเห็นแคลไซต์งอกชัดเจนพระทุกองค์ผมส่องดูหมดนะขยาย1,600 เท่า เช็คแคลไซต์อีกรอบเพื่อความแน่นอนนะ แต่ลักษณะภายนอกก็เป็นพระเก่าธรรมชาติ อันนี้เหมือนกันลักษณะพระยุคแรกๆพิมพ์ทรงเป็นช่างยุคแรกๆมี ความเก่าผุก่อนมีรูพุนไปเข็มพระเนื้ออย่างนี้ การยุบย่นเหี่ยวหดก็มีธรรมชาตินะ ขอบจะไม่เรียบมีรอยตัดขอบชัดเจน ถ้าพระแท้ก็จะมีส่วนใหญ่จะเห็นรอยตัดขอบยุคแรกๆเพราะเป็นบล็อกอีกแบบนะมวลสารก็จะมีเยอะครับพระองค์นี้ หลังก็จะไม่เรียบ มีรูพุนไปเข็มมีปูไตหนอนด้นอะไรพวกนี้ จะขึ้นมันนะพระสมเด็จทุกองค์จะขึ้นมัน ถึงเนื้อแก่ปูนก็จะผิวมันปูนก็จะมันมันธรรมชาติเลยไม่ต้องทำอะไรทิ้งไว้เฉยๆก็ขึ้นมันจะไม่แห้ง พระสมเด็จทุกเนื้อจะไม่มีการแห้งกร้านน้อยมากอะ พระจะมันเก่าได้อายุขึ้นมัน อันนี้เนื้อ แบบหนึกนุ่มนะพิมพ์เดียวกันแต่คนละเนื้อ ฐานแซมพิมพ์เดียวกันแต่คนละเนื้อเนื้อใกล้เคียงกัน อันนี้เนื้อแบบหนึกนุ่ม มีน้ำมันตังอิ้ว เห็นหูยาวชัดเจน วัดระฆัง ฐานแซมวัดระฆัง หนึกนุ่มออกเหลืองๆมีรูพุนขอบไม่เรียบ หลังก็จะเห็นชัดได้หลังเก่านะ พระนี้ผ่านการใช้มาพอสมควร นี่ลักษณะพระเก่าธรรมชาติ สีเหลืองเต็มที่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ลักษณะเนื้อหนึกนุ่มมีน้ำมันตังอิ้ว แบบหนึกนุ่มนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ยุคแรกๆเกศทะลุซุ้ม อันนี้เก่าชัดเจนครับ สวยพระพิมพ์นี้หายากพิมพ์นี้ไม่ค่อยมีนะฮะ นี่ลักษณะพระเก่าธรรมชาติให้ดูกันเป็น ไว้ศึกษาเปรียบเทียบนะ หลังจะเป็นอย่างนี้ พระยุคแรกๆเหี่ยวหด ยุบย่นไม่เรียบนะพระจะไม่เรียบส่วนใหญ่ ทำเลียนแบบไม่ได้นะครับอย่างนี้ ลักษณะมวลสารน้ำมันตังอิ้ว พระเลียนแบบจะ ที่มีน้ำมันตังอิ้วจะทำไม่ได้เหมือนเลย อันนี้พิมพ์ลุงพุทธยุคแรกๆลักษณะเนื้อแกร่งนะฮะ พิมพ์ลุงพุทธเนื้อแกร่งก็จะมีเนื้อแกร่งแก่ปูนเหมือนปูนปอร์ตแลนด์ปูนซีเมนต์นะฮะ มียุคหนึ่งที่พระสมเด็จจะมีเป็นเนื้อเหมือนปูนซีเมนต์นะ อันนี้พิมพ์ลุงพุทธยุคแรกๆก็จะมีความเก่าเห็นชัดพระจะไม่ค่อยเรียบนะฮะ รอยปูไต่นอนด้น อันนี้เนื้อแบบขนมถั่วอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่เรียบเนื้อเงี้ยอันนี้จะมีน้ำมันตังอิ้ว แล้วก็เหมือน เข้มสีน้ำตาลไหม อาจจะมีน้ำตาลเคี่ยวด้วยก็ได้อันนี้แค่สันนิษฐาน ลักษณะเหมือนขนมถั่วขนมอะไรฮะ ผิวจะไม่เรียบ พิมพ์ฐานแซมเล็ก เป็นพิมพ์ฐานแซมเล็กนะฮะมี 2-3 องค์ อันนี้เนื้อหนึกนุ่มนะ พิมพ์พระประธาน ลงรักชาติสีแดง มีการล้างมานิดหน่อยนะฮะ พระบล็อกนี้ <laughs> เหมือนจะมีคนเคยเลี่ยมใส่แล้วพระจะสึกนะฮะ พระจะสึกด้านหน้า อาจจะเลี่ยมโบราณนะ อันนี้ดูลักษณะรักเก่าชาติ รักชาติ เก่าจะเป็นสีประมาณนี้โดดถ้าล้างมา จะมีการแตกลายงาการแตกลานความเก่าธรรมชาติความไม่เรียบ ขยาย 1,600 เท่าก็จะเห็นมวลสารทุกอย่างตามตำราประวัติศาสตร์ที่ครูบาอาจารย์บันทึกไว้ นี่ พระเก่าธรรมชาติ การแตกลานเห็นชัดนะฮะ ทำเลียนแบบไม่ได้ฮะ อันนี้พิมพ์ฐานแซม น่าจะบางขุนพรหมไว้ฐานคู่ใหญ่ อันนี้มีแคลไซต์จากภายนอกด้วยเกาะ แคลไซต์ขาวๆฮะขยายดูนะ อันนี้เนื้อเหมือนขนมกายศาสตร์เหมือนขนมถั่ว เนื้อหยาบนะครับ พระไม่ได้ใช้นี่พระเก็บ ลักษณะพระก็จะขึ้นมันนะสังเกตดูพระสมเด็จทุกเนื้อ ผิวจะมันมีความเก่าชัดเจน ความไม่เรียบขอบข้างนะ มือมวลสารเห็นบางเม็ดเขียว มวลสารเยอะครับพระองค์นี้ พระเก่าเก็บ